ไป ผมไม่เคยกลัวอยู่ละ ผมไม่เคยกลัวใครอยู่ละผมไม่กลัวใครละผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วมา ชนะเฉยสวัสดีครับผมอยู่กับผมนายแอนมอสนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวมาหลอดนะครับผม งั้นตัดไปในเกมกันเลยนะครับผมไป เอานะครับผมอยู่ในกันในเกมกันเลยนะครับผม กันเลยนะสั้น <coughs> เล่นเล่นล่างละกัน ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนั้นทุกคนก็อย่าเพิ่งด่าผมเด้อ อย่าเพิ่งด่าผมเด้อ ผมพยายามเล่นให้เต็มที่นะผม กระตุกนิดนึง อ่าคิวนึง เปิดบัตรด้วย มังกรน้อย วันนี้มอสไม่อยู่นะครับผมมอสวันนี้ขึ้นบ้านใหม่ ก็คือมันเพิ่งสร้างบ้านใหม่นั่นเอง เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะเอามามาเล่นด้วยนะครับผมเอามันมาเล่นด้วยก็คือมันก็ มันก็ มันก็เล่นพอพอมีฝีมือสมพอมีสุดฝีมือพอสมควรนะผม มันบางครั้งมันก็แบกผมบางผมบางครั้งผมก็แบกมันนะผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะผมผมไม่มีอะไรจะพูดด้วย <laughs> เรียกว่าอะไรไฟดับ บ่อย นะผม ผมไม่รู้ว่ามันจะได้เล่นหรือเปล่าแต่มันถ้าฝนไม่ตกมันก็เล่นได้นะผมเพราะมันแต่ไฟจะไม่ดับนะผม ผมก็ไม่รู้ว่า พรุ่งนี้มันจะว่างหรือเปล่าก็คือมันน่ามันไม่รู้ว่าถ้ามันถ้ามันว่างเนี่ยผมจะเอามาเล่นด้วยนะเอามาเล่นด้วยนะครับผม เพราะมันก็ทำงานผมก็ทำงานนะผมต่างคนต่างทำงานแล้ว ผม ตอนนี้กี่โมงน่ะสิบโมง ห้าสิบ ผมทำงานแปดโมงถึงเก้าโมงแล้วผมกลับมาบ้านนะผมเพราะงานผมเสร็จแล้ว ผมก็เลยกลับมาบ้าน แล้วผมก็คิดว่า ว่างๆทำอะไรดีผมก็เลยมา cast เกมให้ทุกคนดูนะครับผม ผมก็เลยเท cast เกมให้มาดู ก็เลย ผมว่างๆครับผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นเกมนะผมผมจะดูเป็น TikTok ส่วนใหญ่มากกว่า ตายตายตาย เพราะ ผมไม่ค่อยรู้จักตัวละครใน อาร์ วี สักเท่าไหร่ผมรู้จักแหละแต่ผมไม่ค่อยรู้ชื่อมานะผม มาหลอดแพ้มาหลอดแพ้ทางนี้มาก แต่ก็ไม่เคยแพ้หรอกเออ ตายแล้ว ตายอีกแล้วทำไมผมตายบ่อยจังอ่ะ นอกจากให้ไอ้มอสมันเล่นด้วยอ่ะ ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่มีอะไรพูดแล้วมันเล่นคนเดียวมันมันไม่ค่อยสนุกนะผม มันต้องเล่นกับเพื่อนที่รู้จักแล้วก็คุยกันได้นะผม สนุกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บลิงเหรอ อ้าว ลิงจ๋อกลัวเหรอลิงป๊อตหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่องอคงนะไม่ชื่อไม่ชื่องอคงนะผม งอป๊อต งอป๊อตกลับบ้านกลับบ้าน อ้าวเอาเออใช่ไหม กับตุยกับตุย ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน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 
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เออเออโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์มันชอบเตือนเองอ่ะ เดี๋ยวนะ
Your tower has been destroyed. An ally
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยป้อมนี่ก่อน ป้อมป้อมป้อมเดี๋ยวเรา ได้เจอผม เจอผมเจอผมเข้าไปก็แอกแอกแอกเลยแอกเลยแอก แอกอย่างเงี้ยเลยอะ เอาลิงเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างอ่าโดนลิ้นลิ้มรสดาบ รสชาติหวานไหม ว้ายหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ผมพยายามจะเล่นเต็มที่แล้วครับคน อ้าวไม่กล้า ไม่กล้าอู้ป้อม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  ป้อมอ๋อไม่ใช่คิดว่ามันบุกมาแล้ว ตกใจเบิดเลย
An ally has been
เกมนี้ผมก็พยายามเล่นเต็มที่นะผมถึงจะแพ้แต่ก็แพ้เป็นศักดิ์ศรีนี่คำคมบัตรตูด ผมคมคมบัตรหัวนม ยอมแพ้ทำไมเรายังไม่ตาย ยอมแพ้มันทำไมเรายังไม่ตาย ยอมมันทำไมเรายังไม่ตาย <laughs> เออ เออเออสับโทรศัพท์มันเดินเองอะ ชิบหายแล้ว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  โดนป่าน้ำแบบนั้น โอ้ชิบหาย โลภมากลาบหมูโลภมากลาบหมู โลภมากลาบหมู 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 โลภมากลาบหมู
Enemy onslaught.
โลภมากลาบหมูลาบหมูลาบหมู หมูหวานนะหมูหวานเขาเรียกว่าหมูหวานอ่ะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ค่อยมีอะไรพูดจริงๆ สองหนึ่งก็ต่อให้โอ้โหชิบหายแล้วตายอะไร เรายอมสู้เต็มที่ครับผมเราสู้เต็มที่ครับผมเราไม่เคย โอเค คัตเติ้ลบัตอ่ะทุกทีป่ะ เขาจะมาคัตเติ้ลบัตอ่ะคัตเติ้ลบัตอ่ะคัตเติ้ลบัตอ่ะโอ้โหโอ้โหโคตรแรงมันนี่โคตรแรงโคตรแรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะมันอ่ะโคตรแรงอ่ะมาดิโคตรแรงอ่ะโคตรแรงเหรอโคตรแรงเหรอโคตรแรงเหรอหืม เจอมาหลอดผมยิงผมปัดโป้งไปทีเดียว ไม่แตกเลย โอ้ทุกคนผมก็ยังจะไม่ท้อ ผมผมจะแพ้แต่ผมก็สู้เต็มที่ครับทุกคนผมไม่เคยแพ้อยู่ผมไม่เคยผมอยากแพ้ตอนเนี้ยไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็สู้เต็มที่แล้วกัน
An ally
นี่คิวหน้าแบบนี้
You have defeated an enemy.
ลิงโอ้หงอป๊อตอะหงอป๊อต ดักไว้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  เซตโจร เซตโจรเซตโจรเซตโจร เซตโจร เอา <laughs> จอดทำไมจอดทำไมกูไอ้ตรงเนี้ย ลิงจ่อเนี่ยผม ผมแค้นมานานมากเดี๋ยว โอ้ดักแบบ ลิงจ่อวิ่งช้าเนาะ อืมโทรศัพท์ โทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์โทรศัพท์เป็นไรโทรศัพท์เป็นไรหาครั้งเป็นไรอ่ะ โทรศัพท์ค้างเหรอเมื่อกี้ฮะ ผมไม่อ่ะผมผมจะเป็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่ผมว่าผมมีสิทธิ์ชนะอยู่นะ ดูป้อมดูป้อมบนเขาสิเดี๋ยวผมไปตีป้อมบนไปเลย หวานหมู เดี๋ยวผมไปตีป้อมบนไว้เป็นนึงนะ บัตเตอร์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 แรงเหรอฮะบัตเตอร์แรงเหรอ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 ฮะบัตเตอร์บัตเตอร์แรงเหรอบัตเตอร์แรงเหรอฮะบัตเตอร์บัตเตอร์ไฟแรงเหรอฮะเออใช่ไหม ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยไอ้หนู ทุกคนผมขอโทษผมไม่ทันได้ตั้งตัวเลย นี่บัตเตอร์ บัตเตอร์เหรอฮะ บัตเตอร์เหรอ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  บัตเตอร์เหรอฟอร์เรนได้คิวนะคิวแรกเรียบร้อย หนูไปล่างแบบ ล่างผมอาจจะสู้ไม่ได้แต่ผม ผมล่างนะผมมีสองตัวผมอาจจะสู้ไม่ได้แต่ผมก็ต้องจำเป็นต้องสู้นะผม ผมลูกผู้ชายผมไม่เคยยอมแพ้ใคร เอาเลย
An enemy has been defeated.
สู้ไม่ได้ก็สู้ เออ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  เออเออ มาสิมาสิมาสินู่มาสินู่มาสิ มาสิมาสิมาสิ เดี๋ยวผมไปล่างแฟลชหนึ่ง ที่แบบ มามามาเอายิงก็ไม่โดนไล่น้องเอ้ยโดน โดนนิดนึงโดนนิดนึงเฮ้ยป้อมแตกแล้วเพื่อนไปดูป้อมหน่อย เพื่อน เอานี่แบบ
An ally has been defeated.
ผมมาสู้เต็มที่ทุกคนผมรู้แป๊บ ผมสู้แล้วนะ พร้อมสู้พร้อมสู้ผมสู้ผมสู้ผมสู้เต็มที่ สู้เต็มที่สู้เต็มที่ สู้สู้เต็มที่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  เอาอะไร อะไรครับ อะไร ทำไม อ่าอะไรครับอ่ะ ฮะ นาย แล้ว แล้วเขาจากผมชื่อผมได้ไงอ่ะ ได้ครับ อ่ะพิมพ์ละได้ครับ โอเคผมตีป้อมนะ เพื่อนบอกให้ผมเฝ้าป้อมโอเคผมก็จะเฝ้า ขอตีสักครั้งนึง ขอคิวนึง ไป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  อ้าวไม่ตายนะ กันป้อมไว้โอเคครับได้ผม เกมนี้ไม่จบง่ายๆใช่ไหมเนี่ย ไป ผมไม่เคยกลัวอยู่ละ ผมไม่เคยกลัวใครอยู่ละผมไม่กลัวใครละผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วมา ชนะเฉยชนะเฉยชนะแบบงงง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 อ่ะโทษไทยลากัน ดูกันว่าใครเป็น เอ็ม วี พี ใครดูกันว่าใครเป็น เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ก็คือ เอออะไรวะเนี่ยไม่ มาล็อตก็คือผมนั่นเองครับผม เอาครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย